สวัสดีครับ บ่าวเล็ก ชาวเกษตรยุคใหม่นะครับ มื้อนี้บ่าวเล็กก็จะพามา แนะนำพืช ผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในสวนนะครับบ่าวเล็ก นี่ก็จะคือ มะนาวหวานนะครับมะนาวยักษ์หรือเลมอนยักษ์นะครับ นี่นะครับ ลูกผลเขาอาจจะ ลูกไงครับ ลูกโตนะครับ บางลูกอาจจะถึงประมาณ2โลกว่านะครับ ก็มีลูกนี้ก็จะประมาณโลกว่านะครับ นี่นะครับใส่ นี่นะครับพาพี่น้องมาเบิงนะครับ ผลไม้แปลกชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ล้นเต็มพื้นเลยครับ นี่นะครับ ลูกเขา เลมอนยักษ์นะครับ หรือบักนาวยักษ์นะครับ นี่นะครับ เนื้อเขาหวานนะครับเนื้อจะหน่อยนะครับเนื้อก็ปาดออกเหมือนส้มโอนะครับ ผลเขาหอมครับนี่สุกออกมาหอม นี่นะครับ ต้นก็ใบก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามีแมลงนะครับ มีแมงไหม้ก็บ่ได้ฉีดยาเลยนะครับ ก็ล่นทิ่มไปเรื่อยนะครับ ผมก็จะได้ ตอนนะครับเพราะชุดตอนงวดก่อนก็เบิดแล้วไปเลยนะครับ กิ่งละ150นะครับ กิ่งน้อยกิ่งใหญ่ขึ้นมากก็200นะครับ อันนี้บ่รวมส่งนะครับค่าส่งก็จะประมาณ50 บาทนะครับ นี่นะครับผิวเขา ดกนะครับดกจนล้นจนถิ่มหลายรุ่นนะครับ ส่วนมากคนจะมาเล่นสวนก็จะมา ตรงนี้นะครับ ดูเขาลนถิ่มเบิดนะครับ นี่นะครับ ปลูกประดับไว้นะครับไว้ในสวน แต่เขาสุกก็จะผลสีเหลืองๆนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำกันเพราะว่าไผมักนะครับ มัก ไม่แปลกนะครับ เพราะเบาเล็กกับตอนไว้นะครับตอนไว้ชุดหนึ่งกับหมดแล้วนะครับเพราะว่าจะได้เริ่มตอนอีกชุดหนึ่งนะครับ ปลูกจนใต้ดินเลยนะครับ ถ้าไผเอาไปดูแลดีๆนะครับฉีดหวานฉีดยานะครับ ใบเขาจะสวยนะครับใบเขาจะนี่นะครับใบเหมือนใบส้มโอเลย นี่นะครับ ใบเขา แต่มีแต่แมงนะครับมากินนะครับ มีแมงแล้วก็ศัตรูพืชเขาก็สิมีหนอนชอนใบนะครับ นี่เห็นไหมใบบิกใบงอนะครับ ถ้าเป็นโรคพวกแคงเกอร์ก็มีครับ แต่ว่าก็ทำลายเขาบ่ค่อยได้หรอกครับ นอกจากจะแมลงนะครับ นี่ ถ้าใบอ่อนเขาออกมาจั่งซี้นะครับ เฮาได้พ่นยานะครับ เขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะงามสมบูรณ์นะครับ แต่บ่ได้พ่นยาก็จักหน่อยก็มีหนอนชอนใบนะครับ เขามาทำลายนะครับ ก็จะมีพวกเชื้อราพวกหยังมาทำลายครับ ตัวแข็งแรงครับ แข็งแรงครับ ผลไม้ชนิดนี้ โอ้ย ลูกเพิ่น ผมเลยสะออน อ๋อ อยากให้พี่อยากให้น้องมาดมนำกัน มันหอมแฮงนะครับ หอม หอม หอมติดจมูกเลย อ่ะ เดี๋ยวจะพาให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่นะครับ บ่าวเล็กจะพาให้เบิ่งนะครับ นี่ เฮากะจับมีดมา นี่นะครับ โอ้ ฟับออกมานะครับ นี่ครับ ข้างในเขานะครับ ข้างในเขาก็จะเหมือนหมากส้มโอนะครับ แต่ว่ากลิ่นเขามันหอมแฮงนะครับ หอม เปลือกเขาก็หวานนะครับ นี่เปลือกตรงนี้เขาก็หวาน บักนาวบ่เปรี้ยวนะครับ บักนาวบ่ส้ม นี่ครับ เนื้อตรงนี้ก็กินได้นะครับ หวาน เนื้อก็หวานนะครับ หวานครับ หวานหวาน นี่นะครับ ผลไม้แปลกนะครับ นี่ หน่วยใหญ่กิโล 2 กิโลนะครับ เคยใหญ่สูงสุดก็ประมาณ 2 กิโลครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะประมาณกิโลกว่าๆ นะครับ กิโล 2 ขีด 3 ขีดนะครับ หรืออาจจะกิโลครึ่งนะครับ เพราะว่าหนัก ตัวนี้ก็จะประมาณโล 2 ขีด 3 ขีดนะครับ ก็จะมีหน่วยใหญ่ เคยใหญ่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าใส่ขี้ไก่ ก็จะมีหน่วยใหญ่กว่านี้นะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนำเลยครับ ฝากช่องชาวเกษตร ยุคใหม่นะครับ วัยรุ่นหันมาทำเกษตรนะครับ ต้นนี้ผมก็ปลูกไปประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ 3 ปีแล้ว ก็ตอนกิ่งขายได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ข้างๆ กันก็สิเป็นมะนาวฮาวายนะครับ ให้ว่าเอาท่อมาไว้อย่างนี้ ผมก็จะเอาท่อพวกเศษนั่นเศษนี้มาถิ่มใส่นี้นะครับ ให้เป็นเลี้ยงต้นมะนาวข้างต้นมะนาวนะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวชนิดหนึ่งนะครับนี่ มะนาวฮาวายนะครับ มะนาวฮาวาย ลูกมันก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ เป็นจังสีนะครับ เป็นชงลิลี่นะครับ แต่ว่าน้ำเขาหลายครับ น้ำเขาหลาย ใส่ตำบักหุ่งก็ได้นะครับนี่ ใส่ตำบักหุ่งก็ได้ จะบ่แม่นบักนาวสีนะครับ จะเป็นคล้ายๆบักนาวน้อย แต่ว่าบ่หอมส่ำบักนาวน้อยนะครับ แต่ถ้าบ่มีบักนาวน้อยก็ใส่ตำบักหุ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปเฮ็ดน้ำมันนะครับ เอาไปเฮ็ดน้ำปั่นนะครับ น้ำปั่น อันนี้ก็หล่นถิ่มหลายนะครับ หล่นถิ่มหลาย เพราะว่าช่วงหนึ่งก็เก็บไปขายนะครับ เก็บไปขายอยู่ ช่วงนี้ก็บ่ได้เก็บไปขาย บักนาวมันหลายนะครับ อันนี้อยู่ข้างๆกันกับแป้นพิจิตรนะครับ แป้นพิจิตร แต่ก่อนก็มีหลายนะครับ มีหลายจนได้ตัดออกนะครับ เพราะว่ามันล้นตลาดนะครับ ช่วงมะนาวยุคมะนาววงท่อนะครับ ยุคนั้น นี่นะครับ นาวยักษ์นะครับ โอ้ย หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง นี่พี่ให้น้องเอาเบิ่งนำกัน มันหอม หอมคับต้นเลยนะครับ นี่ครับ ความหอม นี่ครับ โอ้ย จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ ช่วยกดไลค์กดติดตามกันนำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ